จิ้มจิ้ม
เดี๋ยวจะกินแล้วนะ
ลองเบิ่งเป็นจังได
แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บ
อีนี้บ่โอ้เพิ่นว่าแซ่บคือว่าอร่อยมากๆเอา สบายดี สวัสดีจ้า FC ทุกคนทุกคนเนาะของสาวลาวเนาะสาวลาวมื้อนี้ก็ ไหลมาอยู่ที่ ตลาดสุขสวัสดิ์เนาะว่าง่ายกะสิพามาเลินส้มมา ตลาดพม่าซะมันติดกันกับตลาดพม่าเนาะกับมีแต่พม่า มีทั้งลาวมีทั้งพม่าแหละทุกคนแต่ว่าพม่าเยอะแต่ว่าสาวลาวคลิปนี้ก็สิได้มา พา มากินอาหารค่ะพม่าหรือว่าลองกินเนาะ อาหารพม่าบ่แม่นอยู่ประเทศพม่าอยู่ประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะแต่ว่า มีแต่คนพม่าเยอะเนาะก็สาวลาวสิมาลองชิมอาหารเพิ่นเบิ่งเนาะก็ไปเบิ่งนำกันเนาะ นี่เนาะสาวลาวก็สิมาเลย ลองซื้ออาหารเพิ่นเบิ่งเนาะหรือไปลองชิมลองกินเบิ่งเอ้ามีหยังแหน่
ชิ้นเท่าไหร่
ชิ้นละ10 บาท45 บาทครับ3 ชิ้น25 บาท2 ชิ้น25 บาท
เอาชิ้นหนึ่ง
ชิ้นหนึ่ง
ค่ะ
ชิ้นละ10 บาท ชิ้นละ10 บาท นี่เนาะอาหารเพิ่นทุกคนก็ มีหลายรูปแบบเนาะก็ โทษนะจ๊ะ
อันนั้นถุงละกี่บาทนะ เอาอันนั้นถุงหนึ่ง
เฮาก็สิมาลองชิมอาหารเพิ่นเบิ่งเนาะ นี่เนาะ โอ้อะไรมาแล้วเนาะทุกคนนี่ กะ ยังบ่ฮู้ว่ารสชาติเป็นจั่งใดเนาะ กะมาลองเบิ่งกัน มื้อนี้กะสาวลาวกะมากับน้องเนาะน้องสาว <laughs> สิพามากันมาลองชิม อาหารพม่า อันนี้มันเป็นตลาดสุขสวัสดิ์เนาะทุกคนตัวนี้ กะใกล้ๆกันกับตลาดพม่า ของขายเยอะ เป็นวันอาทิตย์เนาะ นี่อะไรกับ โซนข้างหน้าก็เป็นที่ขายผักเนาะทุกคนข้างหน้าเพิ่นกับแบ่งเป็นโซนไผโซนมันเนาะ สาวลาวก็สิมาถ่าย FC เลย เบิ่งได้ส้มน้ำกัน มันเป็นวันอาทิตย์เพิ่นสิขายของหลายนิดนึงถ้าวันธรรมดาก็สิบ่หลายเนาะทุกคน
ไปนั่งเล่น
แต่จริงตลาดเพิ่นก็กว้างเนาะทุกคนเนาะ เนาะทุกคนเฮาก็ มาข้างล่างตลาดเนาะตลาดสุขสวัสดิ์ก็มันสิมี ตลาดคลองถมเนาะทุก เย็นวันอาทิตย์เนาะช่วงบ่ายเพิ่นก็เริ่มมาตั้งห้านกัน อันนี้เขาเรียกว่าตลาดคลองถมเนาะทุกคน เพิ่นก็สิมีอาหารแบบหลายรูปแบบเนาะ จะมาตั้งทุกเย็นวันอาทิตย์ เพิ่นสิมีของถมหลังตลาดสุขสวัสดิ์เนาะทุกคน มีอาหารการกินเยอะมากๆ มีทั้งกุ้งเต้นเนาะ ก็มีแบบอาหารการกินเยอะมากๆ นะทุกคน สาวลาวก็สิมาถ่าย FC เลยครับ เลยชมนำกันเนาะว่า คนก็เยอะ โอ้ เพิ่นก็ เพิ่นขายอาหารแบบมีทุกรูปแบบ คือว่าคึกคักเนาะทุกคน โอ้ มันขายอิหยังวะ ขายหมึกกวางกุ้งเนาะทุกคน จานละ 100 จานละ 50 พอซื้อเนาะทุกคน กุ้งเพิ่นคือว่าสดเด้ทุกคน สาวลาวอันรู้นี่แบบโตไซส์นะ โอ้ พอซื้อเนาะ โอ้ มีแต่อาหารเป็นตาแซ่บทุกคนเอ้ย สาวลาวกะ โอ้ โซนนี้กะขายผลไม้เนาะทุกคนเนาะ เวลาทุกคนเพิ่นสิเปิดทุกเย็นวันอาทิตย์เนาะ หรือช่วงบ่ายโมงเพิ่นกะพากันมาตั้งร้านแล้วเนาะ กะมีทั้งแบบผัก อาหารแบบการกินทุกรูปแบบเนาะทุกคน ครบเครื่องเนาะ โซนนี้เพิ่นกะขายเสื้อผ้าเนาะทุกคน เสื้อผ้าก็มีทั้งแบบผู้ใหญ่และเล็กเนาะ นี่ล่ะ นี่เนาะทุกคน สาวลาวกะสิได้มาลองชิมอีหยังอะ เขาเรียกว่าอะไรนี่ จะลองชิมเนาะทุกคนเนาะ กะสามไม้ 10 บาท อันสามไม้แบบนี้เขาเรียกว่า 10 บาทเนาะทุกคนเนาะ กะสาวลาวกะสิมาชิมเบิ่งคือกันว่ามันเป็นรสชาติแนวใด เอาให้น้องสาวชิมเนาะ
กินยังไง
ก็สิให้น้องสาวซิมเบิ่ง มันเพิ่นก็สิมีหยัง น้ำจิ้มเนาะทุกคน แล้วก็น้ำซุป
3 ไม้ 10 บาท
3 ไม้ 10 บาทเนาะ มีทั้งอันไส้ มีทั้งตับ มีทั้งหนังหมูเนาะ ก็สิได้มาลองครั้งแรก
กินยังไง อันนี้จุ่มนี้
<laughs>
อันนี้ ก็ใส่นี้
อะหยัง จุ่มน้ำซุปก่อนแม่นบ่
จุ่มน้ำซุป
จุ่มน้ำซุปก่อนแล้วก็ เดี๋ยว แบบไหน
น้ำซุป
โอ้ อันนี้น้ำซุป แล้วก็เฮ็ดอะไร
จิ้ม จิ้ม
จิ้ม จิ้ม
เดี๋ยวจะกินแล้วนะ
ลองเบิ่งเป็นจังได๋
แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บ
อีหลีบ่ โอ้ เพิ่นว่าแซ่บ คือว่าอร่อยมากๆ เอา เมื่อกี้นี่เพิ่นลองไส้เนาะทุกคนเนาะ เพิ่นลองไส้ เอา อันหยัง หนังมันเด้นี่นะ หนังหมูเด้ เอา นี่เนาะทุกคน ก็สิมีตับ มีเครื่องในล่ะ เอาลองเบิ่ง โอ้ มี <laughs> ส่วน
อันนี้ เป็นจัง กินแบบนี้ อ๋อ
อ๋อ
ลองเลย
โอ้
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บบ่ เดี๋ยวสิลองเบิ่ง อ๋อ เพิ่นให้เลือก เลือกใส่จานเนาะทุกคน นี่เนาะ เลือกใส่จาน เพิ่นว่าแซ่บอยู่ สิลองซิมนำกันคือกันล่ะ
จิ้มน้ำจิ้ม
นี่เนาะทุกคน จิ้มน้ำซุป
จิ้ม
แล้วก็น้ำจิ้ม นี่เนาะ ครั้งแรกคือกันเลยทุกคน แซ่บอยู่ แซ่บ คือว่าแซ่บอยู่ทุกคน กะเปรียบเหมือนต้มหมู ต้มแล้วกะมากินกับหยัง กับน้ำซุป น้ำซุปกะนัวๆ นิดๆ แซ่บอยู่เนาะ คือว่าโอเคเนาะ แล้วก็อันนั้นเด้ ลองเบิ่งอีก อีหยังเขาซื้อมานะ อันนี้อะไรไม่รู้ ซื้อมา มันเหมือนเต้าหู้เนาะทุกคน แต่ยังบ่รู้ ซื้อมาเมื่อกี้นี่เนาะ ก็สิมาลองนำกัน ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง อ๋อ ทุกคนที่ซื้อมาเมื่อกี้เนาะ มันเป็นเต้าหู้ทอดเนี่ย น้ำจิ้มเนาะ เพิ่นก็สิมีมะนาวให้บีบเนาะ บีบใส่น้ำจิ้ม เสียงอาจดังนิดนึงเนาะ เพราะว่าเพิ่นเว้าภาษาเพิ่น เฮาก็บ่รู้ว่าเว้าหยัง เป็นจั่งใด ซิมเบิ่งล่ะ
แซ่บ
อ๋อ จิ้มใส่น้ำจิ้มเบิ่งแหน่ มันเป็นจั่งใดน้ำจิ้ม
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆ นิดนึง เพราะว่าบีบมะนาวใส่หลายแม่นบ่ แล้วมันเป็นจั่งใด อาหารของเพิ่นนี่
อธิบายบ่ถูก ว่ามันแบบมันแซ่บ
บ่ แซ่บอยู่เนาะ คือว่าโอเคเนาะ อาหารแบบอิหยัง อันนี้นะ เขาเอิ้นว่าอิหยังนี่ จับเบิ่ง เขาเอิ้นว่าอิหยังอันนี้
จักมันคืออิหยัง
เอาเหือออกนิดนึงเนาะทุกคน มันฮ้อน มันฮ้อน มันเอา ฝนคือสิตกนี่ มันคืออิหยัง มันทอดแบบแป้งโรย
แป้งใส่งา
แป้งใส่งาเนาะ แป้งใส่งาเนาะ
ซิม
ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง โอเค
หวานมัน
มันหวานมันมัน
แซ่บ
เป็นจั่งใดล่ะ เอามาลองอีก
แซ่บ
โอเค มันบอกสามอย่าง
สามอย่าง
บ่ได้ย่องกินหรอวะ บ่ได้บอกอ่ะหรอวะ อร่อย อร่อยจริงๆ นะทุกคน อ่ะ ลองอาหารพม่าครั้งแรกเนาะ ก็คือว่าผ่านเพิ่นว่า อันนั้นมัน อันน่ะ สามไม้ 10 บาท แต่ว่าก็ว่าแซ่บนะ น้ำซุปนัวๆ เนาะ เพิ่นต้มใส่คะนอหรือรสดีนี่แหละ ก็คือเฮาแซ่บนะทุกคน ซาลาซิมเบิ่งนะ คือว่าโอเค แต่อันนี้เพิ่นว่า แต่อันนี้เพิ่นว่าหวานมัน
หวานมัน
หวานมันอร่อยอยู่บ่ล่ะ แซ่บ โอ้
มีน้ำ
เป็นโซนร้านอาหารของเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ ก็อยู่ริมสระน้ำเนาะทุกคน นี่ล่ะ พามาเบิ่งสระน้ำเนาะ เพิ่นสิมีสระน้ำ อันนั้นก็ปู่พญานาคเนาะ เป็นตลาดสุขสวัสดิ์เนาะทุกคน หลังตลาด เพิ่นสิมีตลาดคลองถมทุกวันอาทิตย์ ช่วงบ่ายๆ เพิ่นกะมา <coughs> ตั้งตลาด ตลาดคลองถม ข้างถัดๆ ไปมันเป็นตลาดคลองถมเนาะทุกคนเนาะ กะนี่ล่ะทุกคน กะมื้อนี้กะนี่ล่ะบรรยากาศ สาวลาวถ่ายแต่ข้างหน้าหาข้างหลังเนาะ อันนี้ก็คือข้างหลัง ข้างหลังตลาดสุขสวัสดิ์ <coughs> แล้วก็คลิปนี้ก็สาวลาวก็ บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนเนาะ ก็ฝาก FC ของสาวลาวเนาะ เป็นกำลังใจสาวลาว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจสาวลาว และนำคลิปใหม่ๆ ทำคลิปใหม่ๆ ให้ FC ได้รับได้ชมเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ คนที่เข้ามารับชมสาวลาวเนาะ